สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมไพ่ป๊อกเด้งค่าย mt poker เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะพกทุนมาที่ สามร้อย บาทกับห้องสนามทดลองตัวเอยไปสนามขั้นกลาง เออ มาทุกคนค่ะรอเขาจับคู่โต๊ะก่อนนะคะ มาค่ะลงไปทดสอบระบบที่ หนึ่งร้อย ก่อนค่ะ โชะไป เจ็ด แต้มอาข้ามไปก่อนค่ะ
เจ็ดแต้ม
อุ้ยเจ้ามือแต้มเดียวทุกคนค่ะ ทุน สามร้อย วันนี้จะบวกที่เท่าไหร่ มารอบที่สองของเรา สองร้อย ไปเลยค่ะ โชะอุ้ยขอเจ็ด เจ็ดมาลูกเจ็ดมาเจ็ดแต้ม จั่วสามใบบอดไปดิโอ้โหห้าแต้มเอาบวกมาอีกหนึ่งรอบค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นมาห้าร้อยแปดสิบห้ากำไรสองร้อยแปดสิบห้าทุกคน
เจ็ดแต้ม
รอบนี้ ห้าสิบไปพออุ้ยหนึ่งแต้ม แปดมาลูกโอ้โหแต้มเดียวโดนดีนะลงไปแค่ห้าสิบ
หนึ่งแต้ม
เอาเจ้ามือเจ็ดแต้มค่ะโดนไปห้าสิบค่ะไม่เป็นไรทุกคนโดนน้อยๆแต่ขอกินเยอะๆละกัน รอบไหนไม่มั่นใจทุกคนค่ะลงน้อยๆไปก็พอค่ะไปรอบนี้ห้าร้อยเลยปอกเก้าสองเด้งมาลูกโชะโอ้โหขอสี่ขอเจ็ด โชะอ้าย ใบที่สามจัวดิเออบอด
หนึ่งแต้ม
สมพรปากเกือบไม่รอด โอ้โหทำไมไม่เป็นสี่ห้าหกหรือห้าหกเจ็ดไปเอาไม่เป็นไรบวกขึ้นมาหนึ่งพันสิบบาททุกคนเกือบไม่รอดเมื่อกี้ไปสองร้อยค่ะรอบนี้ มันจะเร็วหน่อยนะคะทุกคนนะคะอุ้ยจั่ว อยากจะจั่วเหลือเกิน
ห้าแต้ม
ว่าแล้ว ไม่เป็นไรกำไรยังอยู่ที่ห้าร้อยทุกคน มาไปกันต่อเรามาเลื่อนนักสู้ไปเลยค่ะห้าร้อยไปเลยกำไรปอกเก้าสองเด้งอุ้ยเจ็ดแต้มข้ามไปบอดไปจัวไปดิเออบอด
เจ็ดแต้ม
อ้ายห้าสามเด้ง เกือบโดนเกือบโดน เกือบโดนสามเด้ง มาขึ้นมาพันสองแปดสิบห้า โชะไปสองร้อย
สองแต้ม
โอ้โหไพ่แปด ดีใส่ไปแค่สองร้อยเกือบห้าร้อยแล้วเมื่อกี้ มารอบนี้ห้าร้อยไปเลยจ้ะ ปอกเก้าสองเด้งเอา
สองแต้ม
ดีไม่โดนเด้งถ้าโดนเด้งนี่หมดตูดเลยนะเนี่ย อือหือ รอบนี้ออินไปเลยทุกคนห้าร้อยไป โชว์อุ้ยห้าเด้งแอบกินเด้งดีกว่าวะบอดไปใบที่สามอ่ะ อุ้ยสามเทมเช็คเข้
ห้าแต้ม
มาขึ้นมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามทุกคนอยู่ค่าย mt poker นะคะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดสอบถามน้องแอดมินเข้ามาได้เลยไปรอบนี้ใส่ไปหนึ่งร้อยอือหือขอหกขอเก้าโบะโอ้โหเท่าเดิมว่ะ บอดไปอีก
ห้าแต้ม
อืมสามแต้ม เอาบวกขึ้นมาพันสองสามสิบห้า มาไปอีกกำไรไม่ฉ่ำเลยทุกคนไปค่ะเสร็จสองร้อย
สามแต้ม
โอ้โหสามเด้งเจ้ามือป๊อกแปดเป็นแบบนี้อีกแล้ว เหลืออยู่พันหนึ่ง ไปห้าร้อยเลยค่ะ ขอปอกเก้าสองเด้งมา รีบลงสิเออ โชะอุ้ยเจ็ดแต้ม เรียกดีไหมข้ามไปก่อนแล้วกัน กลัวไม่เข้าอ่ะ
เจ็ดแต้ม
อู้อู้โอ้ยกู อือหือเหลือห้าร้อย อะไรเนี่ย ไปอีกห้าร้อย เออปอกเก้าสวย
ไพ่เก้า
บวกแล้วบวกแล้วบวกแล้ว อือหือเจ้ามือแต้มเดียวมาขอรอบสุดท้ายทุกคนขอรอบสุดท้ายกำไรนิดหน่อยไม่เป็นไร ขอรอบสุดท้าย ไปห้าร้อยค่ะ โชเออปอกเก้าอีกสวยงามบวกขึ้นมาอีกหนึ่งอีกห้าร้อยเป็นพันห้าทุกคนค่ะกำไรวันนี้สำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามจิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ไพ่เก้า